ชัยณรงค์ค่ะงานเยอะเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆนะต้องออกมาโอดโอยอย่างนี้เลย
อา เออ
สู้กันนะสุคุณสองคนเนี่ย
เห็นคุณขวัญเขามีลูกคออยากจะโอดโอยกับเขาบ้างบันเทิงไทยรัฐของเราไปสอบถามมันยังไงกันล่ะคะคุณตรีบอกว่าตอนนี้พี่เอ้ยผมหัวหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างกับลูกข่าง
เออ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากคิวงานโชว์คอนเสิร์ตของหนุ่มตรีนี่แหละ
อา
เจ้าภาพก็ขยันจองคิวมาแน่นเอียดจริงๆตรีเขาก็อยากรับทั้งหมดนะมันเลยไม่เหลือเวลาไปถ่ายละครไงละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีต
อืม อ
อ๋
เปิดกล้องมาหลาย
า
อ
เดือนแล้วคุณผู้ชมทางเจ้าภาพเนี่ยนะตรีเองก็บอกเกรงใจทางกองละครและก็ทีมงานที่รอแล้วรออีกตรีก็บอกอุ้ยเกรงใจกว่าเก่าตรีก็เลยตั้งเป้าเอางี้ละกันมีนาคมนี้จะเทคิวไปถ่ายละครวอนผู้จัดใจดีอย่าเพิ่งถอดตัวเปลี่ยนตรี ชัยณรงค์ออกนะแม่จ๋าตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมจะลุยละครแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่จะถอดแล้วล่ะพี่ไม่ได้จะไม่ให้เล่นแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็มันยังเคลียร์คิวคอนเสิร์ตไม่ได้ช่วงนี้มันคอนเสิร์ตมกรากุมภามัน
ค่ะมันแน่
ใช่ครับผมก็เร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันกับละคร
ก็อย่าเพิ่งถอน <laughs> แต่ตรี ชัยณรงค์
อย่าเพิ่งถอนผมนะครับอย่าเพิ่งถอนผมนะครับผม
โอ้โหยกมือท่วมหัวขนาดนี้ผู้จัดผู้จ้างเข้าใจอยู่แล้วล่ะจ้านะฮะ
อ๋อ อื ม
สำหรับเรื่องงานบุญบ้างดีกว่าตรี ชัยณรงค์เขาตั้งใจว่า 10-11 มีนาคมนี้ผ่านไปแล้วซึ่งครบ100 วันที่คุณแม่เสียนี่นะหนุ่มตรีก็เลยจัดผ้าป่าที่วัดเขาสมพงษ์จังหวัดสระแก้วบ้านเกิดของตัวเองต่อทีเดียวเลยค่ะบอกกล่าวกับแฟนคลับเอาไว้เรียบร้อยแล้วประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางที่แฟนๆเป็นห่วงว่าช่วงนี้ศิลปินนะพักผ่อนกันน้อยเกิดอุบัติเหตุได้ตรีก็ฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาทุกวันนี้ระมัดระวังตัวมากเลย
อืม
ก่อนขึ้นรถกำชับก่อนเลยน้องคนขับดูแลตัวเองให้ดีถ้าง่วงพักก่อนอย่าฝืนเราไปฟังเสียงหนุ่มตรีกันหน่อยค่ะ
อา
เดี๋ยวเราจะไปร่วมช่วยกันสร้างโบสถ์ก็คือ10ผมทำบุญ100 วันให้แม่แล้วก็11ก็คือ เป็นพระป่าก็คืออนุโมทนาบุญให้แม่ด้วยเลยเราก็จะบอกน้องตลอดว่าถ้าไม่ไหวอะเองจอดเลยนะไม่ต้องหักโหมอะไรเงี้ย
ค่ะก็ระวังแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทคำนี้ใช้ได้จริงกับทุกวงการแล้วก็ทุกๆคนที่กำลังจะสตาร์ทรถ
จริง ถูกต้องที่สุดนะคุณผู้ชมนะ
อืม